ฝนตกตกก็เลยพามาเบิ่งน้ำเบิ่งทาค่ะแหนมหนังหมูเบิ่งเนี่ยหนังหมูเน้นๆอืม หนังหมู แซ่บ แกล้มผักแพรว อืม อันนี้แบบสุกโอ้ กับกระเทียมเพิ่มดอกเนี่ย แบบแซ่บ สั่งมาจากที่นี่ค่ะ เพจร้านประจำอาหารแปรรูปค่ะสองแพ็คแบบนี้นะคะแพ็คละห้าร้อยกรัมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะโอ้แบรนด์ ได้กองใส่อาหารมาแบบนี้พร้อมเขาไม่เข้าไปก็ได้ กระเทียมเทียมดองก็มีนะคะเข้ากัน แซ่บ อืมแบบดิบ แบบนี้แซ่บแซ่บคนละแบบพี่น้องหนังหมูแบบว่า เบิ้งแบบเน้น ลูกโดดนี่ขาดไม่ได้ อืมแบบเนี้ย เพิ่มความซีซันให้กับชีวิตค่ะ พลูคาวเคยกินไหมคะพลูคาวค่ะพลูคาว เอามาห่อหนาม พลูคาวห่อหนาม โอ้ลูกโดดเอาไปแค่เครื่องหน่อยพ่ออย่าแสดงอย่าแสดงปานนั้นจ้ะมันเผ็ด อืม ที่สุดที่สุดที่สุด คือสำคัญอันหนึ่งคือเหลือนแห้ง กระเทียมข้างหลัง มะเขือ มะเขือสดิ้ง สวนจากสวน เนื้อลงไปมันเป็นปุ๋ยเนื้อเข่าเลยนะฮะ อืมอร่อยมากมาก ค่ะ กินข้าวแล้วไปหนึ่ง เมื่อนี้ยังเป็นสร้างอยู่ พอบริกินข้าว แกล้มผัก ถ้าอะไรไม่กินดิบนะคะ แนะนำให้ย่าง ย่างก็ได้ สาม เอา โอเค ผักแพรว เผ็ดตื้มกันลงไปค่ะเผ็ดตื้มกันลงไปค่ะ แซ่บแห้งเด้อขอหลงล่องขอบอก มันฟินมันเลิก ถามว่าส่วนตัวใจมากกว่าไหน มากทั้งสองแบบ ได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> ได้หมดถ้าสดชื่น นี่แบบสุกนะ ฟังมากินดูแล้ว ฟังมากินบ่อยแล้ว แบบสุกแบบดิบ ฟีเจอริงริงริงกันไปแล้วค่ะ อืม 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 กินแล้วเราสิไปสามเขา เชื่อป่ะนี่ จะเชื่อหรอตัว ถ้าเป็นบรรยากาศซื้อๆค่ะย่านเบื่อกัน กลัวจะเบื่อกัน อืม ปืดเถอะ หางหมูนั่นนี่ ขึ้นหอดบ้านห้องบ้านกับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศท้องทุ่งนาค่ะ คิดถึงนะ เอ้าแซ่บ <laughs> แซ่บดูแซ่บดูนิ้ว